สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกลับมาเล่นขายของนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ใส่ไข่แล้วก็ใส่เส้นมะละกอนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันก่อนนะคะ เราจะใส่เส้นมะละกอเพื่อให้มันมีเนื้อสัมผัสที่แปลกใหม่นะคะ มันจะได้มีความกรุบกรอบ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ของเรา2ฟอง อันนี้ผัดไปก่อน โอ๊ยทำผิด มะละกอเริ่มนิ่มแล้วก็ใส่ไข่ไก่ได้เลยนะคะ มีไข่สุกแล้ว เราก็จะใส่ น้ำสต๊อกของเราได้เลย ใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสรอ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่ซีซีมออยล์นะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำปลาด้วยแล้วกัน จิ้มจิ้มจิ้ม เราจะปรุงให้มันเป็นน้ำซุปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นทีหลัง ชิมก่อน ใส่ความเค็มอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเอาเส้นลงนะคะ ตัวแป้งมันก็จะดูดซับเอาของเหลวเข้าไป ครับ นี่นะคะเราก็จะใส่เส้นอะไรลงไปเลย ใส่แบบล้นๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันคนไม่ได้ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เราก็ต้องใส่ภาชนะที่มันใหญ่ขึ้น เราจะต้มมันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว อุ๊ย เนื่องจากตัวแป้งของเรามันดูดซับเอาของเหลวไปจนหมด เราต้มเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะสับมะละกอลง เพราะว่าเราจะทำตำบักหุ่งด้วย มีความรู้สึกว่าน้ำแห้งขอบ อุ๊ย กระทะเล็กจัง มันก็จะเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะผัดจนมันแห้ง แล้วว่าแป้งมันเริ่มติดแล้วแหละ เราก็จะผัดให้มันแห้งไปเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดพัดลม เสร็จแล้วนะคะ ปึ๊บ ข้าม ทำส้มตำของเราก่อน ทำแค่นี้แหละ เปลี่ยนภาชนะก่อนนะคะ นี่เราก็จะใส่ภาชนะอันนี้ โรยต้นหอมใส่เล็กน้อยนะคะ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ มันก็จะเหมือนแบบ ก๋วยเตี๋ยวคั่ว นะคะ ขออนุญาต ทำตำบักหุ่งก่อน ชิมก่อน รสชาติอุ๊ย รสชาติแบบจืดๆนะคะ รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นมาก ทำส้มตำ เรากินส้มตำแบบรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้ตัดเลี่ยนกับ เส้นผัดก๋วยเตี๋ยวของเรา วันนี้เรามีมะเขือเทศอันนี้ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆ มะเขือเทศอันนี้มีลักษณะแบบ สีสันสวยมาก มันน่าจะมีความจุยซี่ ส้มตำของเราจะต้องใส่ผงชูรสนะคะเนื่องจากมันมีส่วนประกอบของปลาร้า แต่อาหารก่อนนั้นเราจะถ้าเป็นอาหารเมนูอื่นเราจะไม่ค่อยใส่ผงชูรสนะคะแต่ถ้าแบบเราทำส้มตำหรือว่าอาหารอีสาน เราจะใส่ผงชูรส เพื่อให้มันมีความอูมามิ เราลืมโรยพริกไทย พะโล้มาแล้วเดี๋ยวจะจาม พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย เหมือนเดิมค่ะตามคอนเซ็ปต์ ไม่ชิม สีสันสวยมาก โอ้ย สีสันดีเหลือเกิน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชิมต่อนะคะ ขออนุญาต test product ก่อน สีส้มตำสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่เลย รสชาติพอดีมากเลยนะคะถ้าทานกับส้มตำเพราะว่าส้มตำมันรสชาติค่อนข้างที่จะจัด ชอบเส้นอันนี้มาก มันเหนียวเหนียวหนึบๆมันไม่เละไม่แหยะ อร่อยเลยนะคะ perfect ขออนุญาตลาไปกินข้าวแบบเป็นกิจลักษณะก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ